สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เรามาเรียนรู้กันในหน่วยที่ห้านะคะ รูปแบบของการสื่อสารระหว่างบุคคล เรามาดูกันนะคะว่ารูปแบบการสื่อสารมันเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ถึงรูปแบบของการสื่อสารระหว่างบุคคล เราลองมาดูคลิปกันก่อนนะคะ
ความหมายและองค์ประกอบของการสื่อสารข้อมูล การสื่อสารข้อมูล Data Communication คือการรับ ส่ง โอน ย้าย แลกเปลี่ยนข้อมูล จากผู้ส่งสาร ผ่านตัวกลางไปยังผู้รับสาร โดยมีจุดประสงค์ให้ผู้รับสารเข้าใจข้อมูลของผู้ส่งสาร ซึ่งสามารถแบ่งทิศทางในการสื่อสารได้ สาม ประเภท ดังนี้ หนึ่ง การสื่อสารทิศทางเดียว Simplex Transmission คือการสื่อสารที่มีผู้ส่งสารเพียงคนเดียว ผู้รับสารจะทำหน้าที่เพียงรับสารเท่านั้น โดยจะไม่มีการตอบสนองว่าได้รับสารนั้นหรือไม่อย่างไร ตัวอย่างเช่น การฟังรายการวิทยุ ผู้จัดรายการวิทยุจะทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสาร และผู้ฟังรายการวิทยุเป็นผู้รับสาร โดยในขณะที่ผู้รับสารฟังรายการวิทยุอยู่นั้น จะไม่สามารถตอบสนองผู้ส่งสารได้ว่าเข้าใจข้อมูลในรายการได้หรือไม่อย่างไร สอง การสื่อสารสองทิศทางสลับกัน Half Duplex Transmission คือการสื่อสารที่ผู้ส่งสารและผู้รับสาร ผลัดกันทำหน้าที่ผู้รับสารและผู้ส่งสาร แต่ในระหว่างที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสาร อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้รับสาร ซึ่งการสื่อสารประเภทนี้ ผู้รับสารและผู้ส่งสารจะไม่สามารถตอบโต้กันได้ในขณะเดียวกัน ตัวอย่างเช่น การใช้วิทยุสื่อสาร ผู้ใช้วิทยุสื่อสารจะต้องผลัดกันทำหน้าที่รับและส่งสาร เมื่อฝ่ายหนึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสาร อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้รับสารสลับกันไป สาม การสื่อสารสองทิศทางพร้อมกัน Full Duplex Transmission คือการสื่อสารที่ผู้ส่งสารและผู้รับสารผลัดกันทำหน้าที่รับและส่งสารในช่วงเวลาเดียวกัน ปัจจุบันนิยมใช้การสื่อสารประเภทนี้มาก เนื่องจากมีความสะดวกรวดเร็ว และผู้สื่อสารสามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ทันที การสื่อสารไม่ว่าจะกระทำด้วยทิศทางใด จะต้องอาศัยองค์ประกอบการสื่อสารที่สำคัญคือ หนึ่ง ผู้ส่งสาร Sender ทำหน้าที่เป็นผู้ส่งข้อมูลไปยังผู้รับสาร ซึ่งอาจเป็นมนุษย์ สัตว์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ตัวอย่างเช่น น้ำหวานชี้นกให้น้ำผึ้งดู ผู้ส่งสารคือ น้ำหวาน สุนัขเห่าเมื่อเห็นคนแปลกหน้า ผู้ส่งสารคือ สุนัข น้ำตาลอ่านคำตอบที่ได้จากคอมพิวเตอร์ ผู้ส่งสารคือ คอมพิวเตอร์ สอง ผู้รับสาร receiver ทำหน้าที่เป็นผู้รับข้อมูลจากผู้ส่งสาร อาจเป็นมนุษย์ สัตว์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก็ได้ ตัวอย่างเช่น น้ำหวานชี้นกให้น้ำผึ้งดู ผู้รับสารคือ น้ำผึ้ง น้ำใจสั่งให้สุนัขนั่งลง ผู้รับสารคือ สุนัข น้ำตาลพิมพ์ข้อความด้วยคอมพิวเตอร์ ผู้รับสารคือ คอมพิวเตอร์ สาม ข้อมูล Message ข้อมูลหรือสารดังกล่าวจะต้องผ่านกระบวนการเข้าและถอดรหัส เพื่อให้ได้ข้อมูลหรือสารที่ต้องการ ดังนั้นการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ผู้ส่งสารจะต้องเข้ารหัสที่ถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้ผู้รับสารสามารถถอดรหัสได้อย่างถูกต้อง ซึ่งข้อมูลมีหลายรูปแบบ เช่น ภาพนิ่ง ข้อความ ภาพเคลื่อนไหว เสียง กลิ่น เป็นต้น ตัวอย่างข้อมูลหรือสารในการสื่อสาร เช่น น้ำหวานชี้นกให้น้ำผึ้งดู ข้อมูลหรือสารคือ มีนกอยู่ที่นี่ สุนัขเห่าเมื่อเห็นคนแปลกหน้า ข้อมูลหรือสารคือ มีคนแปลกหน้ามา น้ำใจสั่งให้สุนัขนั่งลง ข้อมูลหรือสารคือ ให้นั่งลง น้ำตาลอ่านคำตอบที่ได้จากคอมพิวเตอร์ ข้อมูลหรือสารคือ คำตอบ น้ำตาลพิมพ์ข้อความด้วยคอมพิวเตอร์ ข้อมูลหรือสารคือ ข้อความที่พิมพ์ สี่ ตัวกลางหรือสื่อนำข้อมูล Media คือสิ่งที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการนำเสนอข้อมูล จากผู้ส่งไปยังผู้รับข้อมูล ในการสื่อสารหนึ่งครั้ง อาจต้องใช้ตัวกลางมากกว่าหนึ่งประเภท เพื่อให้การสื่อสารนั้นสมบูรณ์ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ผู้สื่อสารจะต้องเลือกใช้ตัวกลางที่เหมาะกับข้อมูล และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้สื่อสารได้ ห้า Protocol คือข้อตกลงหรือวิธีการสื่อสาร การสื่อสารของมนุษย์ในชีวิตประจำวัน มักจะใช้โปรโตคอลขั้นพื้นฐานที่เรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก เช่น การพูด การฟัง และการดู ซึ่งมนุษย์จะกระทำโดยอัตโนมัติ แต่หากเป็นการสื่อสารโดยใช้ตัวกลางที่เป็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ผู้ส่งสารและผู้รับสารจำเป็นจะต้องตกลงกันก่อนที่จะทำการสื่อสาร และถ้าเป็นการสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่อง จะต้องกำหนดโปรโตคอลของคอมพิวเตอร์ที่ต้องการสื่อสาร โปรโตคอลที่ใช้ติดต่อกันระหว่างคอมพิวเตอร์ จะใช้มาตรฐานการสื่อสารที่เรียกว่า ที ซี พี ไอ พี Transmission Control Protocol Internet Protocol
เป็นไงบ้างคะ เราลองมาดูกันเลยว่าการสื่อสารเป็นยังไง รูปแบบของการสื่อสารนะคะ ตะกี้เมื่อสักครู่นี้ได้เรียนกันไปแล้ว ได้พูดถึงไปแล้ว sender message channel receiver เป็นกระบวนการของผู้ส่งสารเนี่ยจะเข้ารหัสคือสารไปยังช่องทางการสื่อสารไปถึงผู้รับสาร ผู้รับสารก็จะถอดรหัสนั้นออกมานะคะ การถอดรหัสออกมาก็คือจากการเห็นการฟังการพูด การชิมการสัมผัสหรือการดมกลิ่น จึงเข้าใจได้ว่าผู้รับสารเนี่ยสื่อสารถึงอะไรนะคะ อันนี้ก็คือรูปแบบของการสื่อสาร ผู้ส่งสารหรือแหล่งสารมันก็คือบุคคลเมื่อสักครู่นี้ได้พูดไปละ บุคคลหรือกลุ่มบุคคลนะคะ ที่จะส่งสารต่างๆออกมา สารก็คือข้อมูล รหัส เนื้อหาของสาร มีการจัดสรรรูปแบบต่างๆ สื่อ สื่อเป็นช่องทางหรือองค์ประกอบ หรือเป็นสิ่งที่เป็นพาหนะของสาร ทำหน้าที่ส่งสารไปยังผู้ส่งสารที่อาศัยช่องทางนะคะ ผู้รับสารจะเป็นกลุ่มบุคคลนะคะ ที่แสดงปฏิกิริยาโต้กลับต่อผู้ส่งสารหรือส่งสารไปให้ผู้รับสารตามจุดมุ่งหมายของสารนั้นนะคะ เช่น ผู้เข้าร่วมฟังนะคะ ผู้เข้าฟังรายการวิทยุหรือกลุ่มผู้ฟังต่างๆ ต่อมามาดูช่องทางการสื่อสารลูกค้าผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ อันนี้เวลาเราจะทำการสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์ หรือทำการสื่อสารผ่านอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เราจะสื่อสารได้ครั้งละมากๆ เช่นคุณโพสต์อะไรลงไปใน Facebook โพสต์อะไรลงไปในเพจ โพสต์ขายสินค้าอะไรต่างๆ จะผู้คนที่จะเห็นเนี่ยเป็นจำนวนมาก วัตถุประสงค์ในการใช้การสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์ ถ้าสื่อสารแบบบุคคลก็คือสื่อสารจากบุคคลหนึ่งไปยังบุคคลที่สอง โดยผ่านตัวกลาง เช่น อีเมล เอส เอ็ม เอส Message หรือ ไลน์ หรือโทรศัพท์ แต่ถ้าการสื่อสารแบบระหว่างบุคคล ก็คือการสื่อสารตั้งแต่สามบุคคลขึ้นไปนะคะ เพื่อให้มีความเข้าใจตรงกัน เช่น โทรทัศน์ YouTube แฟนเพจ Instagram หรือเว็บไซต์ บทนี้มีเพียงแค่นี้เอง สงสัยอะไรนะคะ โทรหาไลน์หาหรือ Facebook หาได้เลยนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ